สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับวันนี้วัน เสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนครับปกติวันเสาร์จะหยุดครับพอดีวันนี้คิดหวยรัฐบาลก็เลยว่างไม่ใช่ว่างเคยก็เลยอัดคลิปพร้อมอัดคลิปไปเลยไหนๆก็จะลงหุ้นลงคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็มาลุ้นลาวสตาร์กันเนาะสำหรับลาวสตาร์ก็ถ้าจะลงถ้าจะลงก็จะลงแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ มาลุ้นกันครับลาวสตาร์รอบที่แล้วออกอะไรหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกอะไรผมดูแป๊บนึง <laughs> หนึ่งหนึ่งหกแปดหกครับ ก็ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยากให้แคร์กดติดตามครับ ถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผม วันนี้เด่นสุดสามครับ ลองเก้าครับ เน้นไปที่สามครับสอง สาม สี่ สาม ออกผลกี่โมงก็ท่านไปลองดูเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> หก สาม แปด สาม เก้า สาม แล้วก็เก้า สี่ครับผม ร้อยมัดเก้าครับเอาตัวรองไปมัดนะครับร้อยมัดเก้าถ้าท่านไม่ชอบถ้าท่านไม่ชอบสามท่านก็เอาเก้าไปเล่นก็ได้นะครับ เช่น เก้า สอง เก้า หก เก้า แปดประมาณนี้นะครับแต่ผมชอบสามมากกว่าเก้านะครับก็ลองพิจารณาดูครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับยังไงก็ฝากดูเป็นแนวทางนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้เจอกันที่ฮานอยพิเศษและฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับเมื่อวานมาทั้งสามฮานอยครับและบางฮานอยก็เด้งบนล่างนะครับลุ้นกันต่อครับวันนี้ครับ